อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเกตตงกรุวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดพิจิตร พระเครื่องชุดนี้มีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปี ตามประวัติกล่าวไว้ว่าในสมัยอดีตพระนเรศเวลาออกศึกรบ จะพกพระพิจิตรเกตตงไว้ที่พระมาลาหรือที่หมวกของท่านในการออกศึกทุกครา ซึ่งทำให้พระเครื่องชุดนี้มีความเชื่อว่ามีพุทธคุณสูงในเรื่องมหาอุดและแคล้วคลาดปลอดภัย พระเม็ดบัวเจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์มาลา พระเครื่องชุดนี้มีประวัติการจัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ตามประวัติกล่าวไว้ว่าพระเครื่องชุดนี้เจ้าคุณโพจัดสร้างเมื่อครั้งอยู่วัดบางอ้อยช้าง ครั้นเมื่อย้ายมาอยู่วัดชัยพฤกษ์ท่านได้นำพระเครื่องชุดนี้ติดตัวมาด้วยเพื่อแจกจ่ายให้กับญาติโยมในจำนวนไม่น้อย ในส่วนพระที่เหลือได้ทำการบรรจุไว้ที่เพดานพระอุโบสถ พระปิดตาเนื้อดินหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ตามประวัติกล่าวไว้ว่าพระเครื่องของหลวงพ่อเงินชุดนี้จัดสร้างโดยเนื้อดินผสมผงพุทธคุณ ผงมหาราช และผงตีนิสิงเห รวมถึงผงปัทมัง โดยที่พระเครื่องชุดนี้จัดสร้างโดยหลวงพ่อหอมแห่งวัดท่าหลวง เมื่อทำการจัดสร้างเสร็จแล้วจึงนำมาถวายให้หลวงพ่อเงินอธิษฐานจิตให้ และนำมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญที่วัด และยังมีพระเครื่องบางส่วนที่แจกจ่ายไปเพื่อบรรจุลงกรุ พระปิดตากรุบางสแกนอก พิมพ์เม็ดบัว พระเครื่องชุดนี้จัดสร้างโดยหลวงพ่อเม่งแห่งวัดบางสแก ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พระกุนี้มีอายุร่วมกว่า สองร้อย ปี สร้างในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น เป็นเนื้อพระดินเผา ซึ่งมีการจัดสร้างออกมามากมายหลายพิมพ์ แต่ในส่วนพระปิดตาขนาดจิ๋วนี้พบเจอได้ยากมากสุด พระเม็ดบัวหลวงพ่อลำ กรุวัดกลาง จังหวัดปทุมธานี อีกหนึ่งพระเครื่องเนื้อดินที่มีพุทธคุณสูงที่เรียกขานกันได้ว่าเป็นขุนแผนแห่งจังหวัดปทุมธานี นั่นคือพระเม็ดบัวของหลวงพ่อลำที่ฝากบรรจุกรุไว้ที่วัดกลาง โดยที่พระเครื่องชุดนี้มีพุทธคุณสูงและประสบการณ์มากมาย เป็นที่รู้จักกันดีของชาวบ้านจังหวัดปทุมธานี และยังเป็นที่นิยมของนักสะสมบูชาพระเครื่องในเวลาปัจจุบัน พระกีบบัวเจ้าคุณผลวัดหนัง อีกหนึ่งวัตถุมงคลพุทธคุณสูงที่ไม่ควรมองข้าม นั่นคือวัตถุมงคลของเจ้าคุณผลแห่งวัดหนัง ผู้สืบทอดสายวิชาจากหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง วัตถุมงคลของเจ้าคุณผลมีการจัดสร้างด้วยความพิถีพิถัน และมีการปลุกเสก จนทำให้เชื่อได้ว่าวัตถุมงคลของท่านมีพุทธคุณสูงและประสบการณ์ดีไม่แพ้วัตถุมงคลของสำนักใด พระพุทธพิมพ์กีบบัวหลวงพ่ออวงวัดบางวันทอง จังหวัดสมุทรสงคราม อีกหนึ่งวัตถุมงคลที่มีการจัดสร้างก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยอดีตพระเกจิผู้มีวิชาแก่งกล้าและพุทธคมสูงอีกหนึ่งรูป แห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งตามประวัติกล่าวไว้ว่าหลวงพ่ออวงท่านเป็นสหมิตรกับหลวงพ่อคงแห่งวัดบางกระพร้อม ซึ่งท่านทั้งสองมักไปมาหาสู่แลกเปลี่ยนวิชาอาคมด้วยกันอยู่เสมอ พระผงหลวงพ่อพินวัดบางหัวเสือ พิมพ์เม็ดประคำรอบ ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จังหวัดสมุทรปราการ วัตถุมงคลในยุคแรกของหลวงพ่อพินนั้นจะเป็นเนื้อตะกั่ว และต่อมาก็มีการจัดสร้างเป็นพระเนื้อดินและเนื้อผงพุทธคุณ รวมถึงเครื่องรางของขลังต่างๆ ในส่วนของหลวงพ่อพินนั้นท่านเป็นสหมิตรกับหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้ว เรื่องวิชาของท่านได้ร่ำเรียนมาจากหลวงปู่บัวแห่งวัดลวก และหลวงปู่จีนแห่งวัดท่าลาดเหนือ พระนางพญาหลวงปู่รอดวัดเกริ่น จังหวัดปทุมธานี หลวงปู่รอดท่านเป็นพระเกจิเรืองวิชาอาคม เชื้อสายรามัญของจังหวัดปทุมธานี ในอดีตชื่อเสียงของท่านโด่งดังมาก โดยที่วัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์เด่นเรื่องแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีเป็นเลิศ โดยที่วัตถุมงคลของท่านนอกจากพิมพ์พระนางพญาแล้วยังมีเป็นพิมพ์พระสมเด็จ ซึ่งมีจำนวนการจัดสร้างที่น้อยมาก และปัจจุบันหาพบเจอได้ยาก พระนางพญาหลวงพ่อสายวัดบางเหี้ยหรือวัดมงคลโคทาวาสปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลวงพ่อสายท่านนี้ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้สืบสายวิชาจากหลวงพ่อปานแห่งวัดบางเหี้ยและท่านยังเป็นศิษย์ผู้น้องที่ร่ำเรียนวิชาสำนักเดียวกันกับหลวงพ่อปาน หลวงพ่อสายท่านนี้ยังมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการแกะเขี้ยวเสือและช่วยหลวงพ่อปานในการอธิษฐานจิต จนเสือของท่านเป็นที่เลื่องลือและมีชื่อเสียงโด่งดัง รายการพุทธสยามChanelกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของทางรายการ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางรายการกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ